ปาฐกถา ธรรมวิภาคตอนที่หนึ่ง ของหลวงวิจิตรวาทการ แสดงในที่ประชุมเปรียญวัดมหาธาตุ วันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธ ชัยดี หมายเหตุ ปาฐกถาเรื่องนี้แสดงให้เปรียญฟัง ข้อความบางตอนจึงสั้นๆห้วนๆ ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว เพราะเข้าใจกันดีในหมู่เปรียญ สำหรับผู้อ่านโดยทั่วไป บางตอนอาจเข้าใจยากอยู่บ้าง แต่ถ้าใช้ความพินิจพิเคราะห์สักหน่อย ก็จะเข้าใจได้ตลอด ตามปกติในฤดูกาลเข้าพรรษา ข้าพเจ้าได้เคยรับบัญชาของท่านเจ้าคุณอาจารย์ ให้มาแสดงปาฐกถาในที่ประชุมเปรียญสำนักวัดมหาธาตุ เพื่อเผยแผ่ความรู้ที่ข้าพเจ้าหามาได้จากนอกวัด ให้ผู้ที่ยังอยู่ในวัดได้ทราบไว้ตามควร ข้าพเจ้าได้รับหน้าที่อันนี้ด้วยความเต็มใจ เพราะข้าพเจ้าไม่ลืมว่า ข้าพเจ้าได้อาศัยวัดมหาธาตุเป็นที่ดำรงชีวิต และเริ่มแสวงหาหนทางแห่งความเจริญสำหรับตัวข้าพเจ้า ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงได้มาแสดงปาฐกถาในที่นี้สามปีเข้าปีนี้ การแสดงปาฐกถาแต่ก่อนๆมา ข้าพเจ้าเคยหยิบเรื่องเบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆมากล่าวเป็นเรื่องๆไปตามแต่จะหาได้ และทุกๆเรื่องที่แสดงมาแล้วก็อยู่นอกหลักสูตรของการเรียนทางธรรม แต่ในปีนี้ข้าพเจ้าอยากจะเปลี่ยนวิธีใหม่ คือจะไม่เอาเรื่องนอกจากหลักสูตรมากล่าว จะนำเอาแต่เรื่องภายในหลักสูตรที่เราต้องศึกษาอยู่ในวัดมาบรรยาย แต่จะเปลี่ยนวิธีอธิบายให้ผิดจากที่เราได้เคยอธิบายกันมาแล้ว กล่าวคือจะยึดเอาหัวข้อธรรมที่เราต้องเรียนขึ้นเป็นหลัก แต่จะอธิบายอย่างที่ฝรั่งเขาอธิบาย และบางทีก็จะต้องแปลหัวข้อธรรมเหล่านี้เป็นภาษาฝรั่งเสียก่อนตามที่จำเป็น แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าพเจ้าจะมาสอนภาษาฝรั่งให้ท่าน เป็นแต่จะให้ทราบว่าหลักธรรมของเราในข้อนั้นๆ ฝรั่งเขาแปลความหมายและอธิบายว่ากระไร ความประสงค์ของข้าพเจ้าเพื่อเป็นการให้แนวความคิดแก่ท่านทั้งหลาย ให้แปลออกไปจากที่ได้เคยคิดเคยอธิบายกันมา แต่จำเป็นต้องขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจไว้อย่างหนึ่งว่า คำอธิบายที่ข้าพเจ้าจะกล่าวในปาฐกถาต่อไปนี้ ควรใช้แต่เพียงเป็นเครื่องช่วยประกอบความคิด เป็นอุปกรณ์แก่การพินิจพิเคราะห์ และเป็นเครื่องให้หนทางตรีตรอง ขออย่าได้ถือเอาตามคำอธิบายของข้าพเจ้าไปเป็นหลักเปลี่ยนคำอธิบาย หรือคำตอบให้ผิดไปจากทางที่เราเคยทำกันมาแต่ก่อน ความข้อใดไม่ขัดกับหลักที่ท่านทั้งหลายเคยเรียนเคยสอน และเป็นเครื่องช่วยให้ท่านแลเห็นเด่นชัดขึ้นแล้ว ความข้อนั้นท่านจะเก็บเอาไปใช้ในการสอนหรือสอบไล่ต่อไปก็ได้ แต่ถ้าความข้อใดที่ข้าพเจ้ากล่าวผิดแผกแตกออกไป จากที่เคยสอนกันมาและเป็นการคัดค้านกันแล้ว ความข้อนั้นขอให้ท่านฟังไว้แต่เพียงเป็นเครื่องช่วยประกอบความคิด ถ้าท่านจะเอาไปใช้สอน ก็ต้องบอกให้นักเรียนของท่านทราบว่า นี่เป็นแต่เรื่องประกอบความคิดด้วยเหมือนกัน และในการสอบไล่นั้น อย่าได้เอาไปใช้เลยเป็นอันขาด เพราะการสอบไล่ได้หรือตก ย่อมสุดแต่กรรมการ และผู้ที่เป็นกรรมการย่อมจะต้องถือตามหลักเดิมเสมอ จะไปเอาหลักใหม่อะไรมาใช้ให้ผิดไปจากเดิมไม่ได้ ถ้าหากท่านหรือนักเรียนของท่านนำเอาหลักที่ข้าพเจ้าบรรยายแตกต่างจากหลักเดิมไปใช้ในการสอบไล่เข้าแล้ว ท่านอาจจะพากันตกหมด และจะเป็นบาปแก่ข้าพเจ้า ท่านอาจจะตั้งปัญหาถามว่าถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้ามาแสดงทำไม ถ้าข้อความที่ข้าพเจ้านำมาแสดง ซึ่งเป็นข้อความในหลักสูตรของการเรียนแท้ๆ แต่ท่านนำเอาไปใช้ในการสอบไล่ไม่ได้แล้ว จะให้ท่านมานั่งฟังเอาประโยชน์อะไร ถ้าท่านตั้งปัญหาถามในข้อนี้ ข้าพเจ้าก็จะตอบว่า ความมุ่งหมายอันแท้จริงของการศึกษา ไม่ได้อยู่ที่การสอบไล่ได้ การสอบไล่ได้เป็นเครื่องวัดว่า เราได้เรียนรู้ถึงชั้นไหน แต่ไม่ได้เป็นเครื่องวัดว่า เราได้เรียนรู้ดีเพียงไร การเรียนเพียงให้สอบไล่ได้ เราเพียงแต่จดจำตามที่ครูสอน แต่การที่จะเรียนให้รู้ดีจริงๆนั้น เราจะต้องไตร่ตรองให้ลึกซึ้งกว้างขวางออกไป และให้เกิดความคิดขึ้นในตัวของเราอีกส่วนหนึ่ง เราย่อมทราบกันอยู่ว่า นักเรียนที่เรียนเฉพาะเพียงให้สอบไล่ได้ ไม่ได้ตั้งใจเรียนให้รู้ดีจริงๆนั้น จะจัดเป็นนักเรียนที่ดีแท้ยังไม่ได้ เมื่อได้กล่าวอารัมภกถาอันยืดยาวมาแล้ว ข้าพเจ้าก็เริ่มเนื้อเรื่องปาฐกถาของข้าพเจ้าต่อไป ข้าพเจ้าจะเริ่มอธิบายถึงธรรมวิภาคซึ่งเป็นหลักสูตรชั้นต้นในการเรียนของเรา และจะเริ่มต้นคือทุกกะ ในหมวดทุกกะนี้เรามีธรรมที่จำแนกไว้ในธรรมวิภาคสี่หมวดคือ หนึ่ง ธรรมที่เป็นอุปการะมากได้แก่สติกับสัมปชัญญะ สอง ธรรมที่เป็นเครื่องคุ้มครองโลกได้แก่หิริกับโอตตัปปะ สาม ธรรมที่ทำคนให้งามได้แก่ขันติกับโสรจะ และสี่ บุคคลที่หาได้ยากได้แก่บุพการี กตัญญูกตเวที ข้าพเจ้าจะได้อธิบายธรรมเหล่านี้เป็นตอนๆไป หนึ่ง สติสัมปชัญญะ สติในธรรมวิภาคเราแปลว่าความระลึกได้ แต่ของฝรั่งเขาแปลว่าความตั้งใจ attentiveness ส่วนคำว่าความระลึกได้ไปตรงกับภาษาฝรั่งว่า recollection หรือ remembrance หรือ สุวนี ซึ่งตรงกับภาษาบาลีว่าอนุสติ เช่น พุทธานุสติ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าได้ ปุเพนิวาสานุสติ ระลึกถึงชาติปางก่อนได้ โดยในนี้เราจะเห็นได้ว่าคำไทยเราที่ว่าระลึกได้นั้นไม่ใช่สติ ที่จริงเป็นอะไรครับ ที่จริงเป็นอนุสติ ส่วนสตินั้นเป็นความตั้งใจ ซึ่งฝรั่งเขาแปลว่า attentiveness คำว่า attentiveness นี้แปลตามตัวอักษรว่า คอยอยู่พร้อม หมายความว่า ไม่รู้จักเผลอ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรมาถึงเข้าก็ไม่ประหลาดใจไม่ตกใจ เพราะคอยอยู่พร้อมแล้ว คนที่มีสติเดินไปตามถนน ย่อมไม่ตกใจในเมื่อมีแตรรถยนต์ดังขึ้นมาข้างๆ เพราะเตรียมตัวคอยพร้อมอยู่ คนที่มีสติในเวลาจะตายย่อมไม่กลัวความตาย เพราะเตรียมตัวคอยอยู่พร้อมแล้ว คนที่มีสติอยู่กับตัวเสมอย่อมไม่งันงกตกประมาในเมื่อจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้น เพราะเตรียมตัวคอยพร้อมเพรียงอยู่ทุกเมื่อ นอกจากนี้ยังแปลตามความมุ่งหมายได้อีกอย่างหนึ่งว่า ความตั้งใจ ดังที่แปลมาข้างต้น และมีทางอธิบายได้ดีเหมือนกัน เช่นคนที่มีสติตั้งใจจะทำอะไร ย่อมจะทำได้ดีไม่ผิดพลาด คนที่มีความตั้งใจ ย่อมจะไม่ประมาท ซึ่งถูกต้องตามหลักที่เราเคยเรียนกันอยู่เสมอว่า สตินั้นคืออัปปมาทธรรม คนที่มีความตั้งใจย่อมจะรู้สึกตัวอยู่เสมอว่า ในบัดนี้ตนกำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งตรงกับหลักสติปัฏฐาน ฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่า การที่ฝรั่งเขาแปลคำสติว่าความตั้งใจ หรือการคอยอยู่พร้อมนั้น เป็นคำแปลที่มีทางอธิบายได้ดีอยู่ ส่วนคำว่าความระลึกได้นั้นหมายถึงอนุสติ และอนุสติกับสตินั้นผิดกันมาก นี่เป็นข้อหนึ่งที่เราควรฟังไว้เพียงสำหรับเป็นเครื่องประกอบการพินิจพิเคราะห์ ส่วนสัมปชัญญะนั้นเราแปลว่าความรู้ตัว ฝรั่งแปลว่า perception ซึ่งนับเป็นคำแปลที่ตรงกัน แต่จำจะต้องอธิบายคำ perception ให้กว้างขวางออกไปสักหน่อย และข้าพเจ้าเข้าใจคำอธิบายของคำ perception ที่ข้าพเจ้าจะกล่าวต่อไปนี้ ท่านอาจจะเอาไปใช้อธิบายความรู้ตัว ที่เป็นคำแปลสัมปชัญญะของเราได้ perception แปลตามตัวว่าแทงทะลุ หมายความว่าเราจะต้องรู้เห็นอะไรให้ถี่ถ้วนจริงๆ ไม่ใช่ดูแต่ผิวๆ เพียงแต่ผัดผาด เราจะต้องหัดตาหัดหูของเราให้แม่นยำถ้วนถี่อยู่เสมอ เราเห็นคนเดินมาคนหนึ่ง เราอย่าดูสักแต่ว่าเป็นคนคนหนึ่ง เราจะต้องดูให้ถี่ถ้วนว่าเขาแต่งตัวอย่างไร หน้าตาเป็นอย่างไร กิริยาท่าทางเป็นอย่างไร หรือเมื่อเราได้ยินเสียงใดเสียงหนึ่ง เราก็จะต้องให้ทราบแน่ว่าเป็นเสียงอะไร ดังนี้เป็นต้น ข้อสำคัญในเรื่องนี้อยู่ที่การฝึกฝนให้หูไวตาไว ได้ยินได้เห็นอะไรถูกต้องตามความเป็นจริงอยู่เสมอ นี่แหละ คือตัวสัมปชัญญะ แต่ในการเรียนการสอนของเรานั้นข้าพเจ้าเคยสังเกตว่า เรามีความผิดอันสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง คือเรามักจะพยายามแปลตามศัพท์ พยายามผ่าเส้นผม คือเอาคำศัพท์มาแยกแยะ แปลจากตัวอักษร โดยไม่ระลึกถึงความมุ่งหมายที่แท้จริง เช่นคำคำหนึ่ง ที่ข้าพเจ้ายังรู้สึกรำคาญใจอยู่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้คือคำว่าครู ซึ่งมีผู้แปลว่าหนัก โดยเข้าใจว่ามาจากคำว่าครุที่แปลว่าหนัก ความคิดที่แคบไปมัววนอยู่รอบๆคำว่าหนักนี้คำเดียว เลยเป็นเหตุให้ทำความผิดข้ออื่นๆขึ้นอีกหลายข้อ เพราะเมื่อแปลคำครูว่าหนักแล้ว ก็รู้สึกว่าเข้าใจยาก คือมีปัญหาว่าหนักอะไร คราวนี้ก็เลยต้องหาหนทางอธิบายไปต่างๆ เพื่อจะให้เป็นหนักให้จงได้ เช่น อธิบายกันว่า ต้องหนักใจ ต้องมีภาระหนัก ต้องมีใจหนักแน่น ซึ่งเป็นคำอธิบายที่อุตส่าห์ประดิษฐ์ขึ้น สำหรับสนับสนุนคำแปลที่ผิดไปคำเดียว หาได้เฉลียวใจไม่ว่าคำว่าครูที่แปลว่าหนักนั้นแปลผิด คำว่าครูมาจากคำว่าครุจริง แต่คำครุที่แผลงเป็นครูนั้นไม่ได้แปลว่าหนัก ที่ถูกแปลว่าควรเคารพ ท่านที่นั่งฟังอยู่ที่นี่คงทราบพุทธภาษิตว่า คุรุโหติสคารโวทุกคน สุภาษิตข้อนี้แปลว่า ผู้ที่เคารพเขา ก็ย่อมได้รับความเคารพตอบ หรือพูดอย่างง่ายๆว่า ถ้าอยากให้เขาเคารพตัว ตัวก็ต้องเคารพเขาก่อน หรือว่าผู้ที่เคารพผู้อื่น ย่อมเป็นบุคคลที่ควรเคารพ คำว่าคุรุในสุภาษิตนั้นจึงแปลว่า ผู้ที่ได้รับความเคารพ หรือผู้ที่ควรเคารพ และคำคุรุคำนี้เองที่มากลายเป็นครู ส่วนครุอีกคำหนึ่งที่แปลว่าหนักนั้น คงเป็นครุอยู่เสมอ ไม่ได้กลายเป็นครูไปเลย คำว่าครู แปลว่า บุคคลที่ควรเคารพ จะหนักหรือจะเบาก็ช่างเถิด ขึ้นชื่อว่าครูแล้ว ย่อมเป็นบุคคลที่ควรเคารพเสมอ เนื่องจากที่เราชอบผ่าเส้นผม แปลตามศัพท์ตามตัวอักษร โดยไม่นึกถึงความหมายนี้เอง เลยมีบางท่านแปลสัมปชัญญะผิดไปมากๆก็มี คือไปแปลว่าความรู้พร้อม หรือความรู้ทั่ว ซึ่งกลายเป็นตัวปัญญาไป และห่างไกลกันมาก ในปาฐกถาที่ข้าพเจ้าจะแสดงต่อไปในวันหลังๆ ถ้าถึงตอนปัญญาแล้วข้าพเจ้าจะชี้ให้ท่านเห็นว่า สัมปชัญญะกับปัญญาผิดกันเพียงไร การที่สมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงแปลสัมปชัญญะว่าความรู้ตัวนั้น นับว่าเป็นคำแปลที่ถูกต้องที่สุด สอง หิริโอตปะ ในหนังสือธรรมวิภาคแปลคำหิริว่าความละอายแก่ใจ และแปลโอตปะว่าความเกรงกลัว ในข้อนี้มีปัญหาเกิดสองประการ คือหนึ่ง ความเกรงกลัวนั้นกลัวอะไร เราอธิบายกันว่ากลัวบาป ถ้าเช่นนั้นการกลัวบาปก็คือการละอายแก่ใจนั่นเอง หิริโอตปะ ก็มีนัยยะเป็นอันเดียวกัน จะต้องมีไว้ทำไมถึงสองอัน ที่จริงเป็นหลักสำคัญอันหนึ่ง ซึ่งเราทราบกันดีอยู่ว่า ธรรมของพระพุทธเจ้าย่อมไม่ขาดไม่เกิน ย่อมพอเหมาะพอดีอยู่เสมอ แต่ตามนัยยะที่กล่าวมานี้ แสดงให้เห็นว่าหิริกับโอตปะนี้มีมากเกินต้องการอยู่อันหนึ่ง สอง คราวนี้ถ้าจะตอบว่าหิริหมายความว่าอายต่อบาป ส่วนโอตปะหมายความว่ากลัวบาปหรือกลัวตกนรก ก็มีปัญหาอีกว่า ความกลัวกับความอายข้างไหนจะดีกว่ากัน คนคนหนึ่งไม่ทำความชั่วเพราะอาย อีกคนหนึ่งไม่ทำความชั่วเพราะกลัว สองคนนี้ใครจะดีกว่ากัน เราคงจะต้องตอบว่า คนที่ไม่ทำความชั่วเพราะอายนั้นดีกว่า เพราะว่าคนที่ไม่ทำความชั่วเพราะกลัวนั้น ถ้ารู้อยู่ว่าไม่มีใครจะลงโทษทันแล้ว ก็คงจะทำได้โดยไม่รู้จักอาย แต่คนที่ไม่ทำความชั่วเพราะอาย ถึงแม้จะรู้ว่าไม่มีใครคอยลงโทษ หรือห้ามปราม ก็ยังไม่กล้าทำ เพราะอายเขา คนที่รู้จักอายมีโอกาสทำความชั่วน้อยกว่าคนที่รู้จักแต่เพียงกลัว ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องถือว่าความอายเป็นของสูงกว่าความกลัว ก็เมื่อความอายเป็นของสูงกว่าความกลัวแล้ว เหตุไรธรรมะหมวดนี้ จึงจัดเอาความอายไว้ก่อน และเอาความกลัวไว้หลัง วิธีจัดระเบียบธรรมของพระพุทธเจ้าไม่เคยเป็นดังนั้น การจัดระเบียบธรรมของพระพุทธเจ้าทุกเรื่อง ย่อมจะต้องเอาของสำคัญน้อยขึ้นต้น และเอาของสำคัญที่สุดไว้ข้างหลัง เพื่อให้ง่ายแก่การปฏิบัติ ยกเสียแต่พระไตรลักษณ์ ในวงเล็บ ซึ่งอยู่นอกหลักธรรม แล้วข้ออื่นๆก็เอาที่สำคัญน้อยขึ้นต้น ต่อไปก็ค่อยสำคัญขึ้นเป็นลำดับ ลงท้ายที่สุดก็ถึงอันสำคัญที่สุด ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่ใกล้ๆริมฝีปากของเรา เช่น บุญกิริยาวัตถุสามอย่าง มีทานขึ้นต้น ศีลเป็นที่สอง ภาวนาเป็นที่สาม การให้ทานเป็นของทำง่ายกว่ารักษาศีล และการรักษาศีลเป็นของทำง่ายกว่าภาวนา ภาวนาเป็นคุณอันสูงสุด ศีลเป็นที่สอง และทานเป็นที่สาม การจัดระเบียบธรรมของพระพุทธเจ้ามีหลักอยู่ดังนี้ แต่ถ้าหิริแปลว่าอาย โอตตัปปะแปลว่ากลัวดังนี้แล้ว ธรรมหมวดนี้ก็จัดผิด เพราะหิริสำคัญมากกว่าโอตตัปปะ ควรจะให้อยู่ข้างหลังโอตตัปปะ ปัญหาทั้งสองข้อนี้เป็นปัญหาที่น่าสงสัยจริงๆ ในเมื่อเราตรึกตรองให้ถี่ถ้วน แต่ถ้าหากเราลองไปเปิดดูคำอธิบายของฝรั่งเขาแล้ว เราก็จะหายสงสัย คือฝรั่งเขาแปลคำหิริว่า แซม หมายถึงความอายธรรมดา และเขาแปลคำโอตตัปปะว่า conscientiousness หมายถึงความละอายแก่ใจ หรือมีธรรมในใจ คราวนี้เราก็เข้าใจได้ง่าย คือคนในโลกนี้มีสามจำพวก จำพวกที่หนึ่ง เป็นผู้มีธรรมในใจ มีความละอายแก่ใจของตนเอง ไม่ทำบาปทั้งต่อหน้าคนและลับหลังคน ซึ่งนับว่าเป็นจำพวกที่ดีที่สุด จำพวกที่สอง อายแต่ต่อหน้าคน แต่พอลับหลังคนก็ทำบาปได้ ถึงกระนั้นก็ยังดี แต่ส่วนอีกพวกหนึ่งนั้น แม้ต่อหน้าคนก็ไม่อาย ทำบาปได้เสมอ ซึ่งนับเป็นจำพวกที่เลวที่สุด พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนเป็นสองชั้น ชั้นต้นทรงสอนให้บุคคลจำพวกที่หน้าด้านที่สุดนั้น รู้จักอายต่อหน้าคนเสียก่อน ซึ่งเป็นหิริ ครั้นแล้วจึงทรงสอนชั้นที่สองให้รู้จักอายแก่ใจตนเอง ซึ่งเป็นโอตตัปปะ ถ้าเราอธิบายดังนี้ก็จะเข้าใจง่าย และตัดปัญหาสองข้อข้างต้นนั้นได้หมด รวมใจความว่า ตามความคิดของฝรั่งนั้น หิริกับโอตตัปปะ เป็นความอายเหมือนกัน ไม่มีความกลัวอยู่ในข้อใด แต่ความอายในหิริกับความอายในโอตตัปปะนั้น ผิดกันคนละชั้น หิริเป็นความอายต่อหน้าคน ซึ่งดีกว่าที่จะไม่รู้จักอายเสียเลย และโอตตัปปะ เป็นความละอายแก่ใจของตนเอง ซึ่งนับว่าดีที่สุด และธรรมะทั้งสองประการนี้ ได้ชื่อว่าเป็นเครื่องคุ้มครองโลก ถ้าโลกปราศจากธรรมทั้งสองประการนี้แล้ว โลกก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ เพราะถ้าคนเราไม่รู้จักอายทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้ว ก็จะทำความชั่วกันทั่วไป สาม ขันติโสรจะ ในหมวดนี้ข้าพเจ้าไม่มีอะไรอธิบายมากนัก เพราะคำแปลของเรากับคำแปลของฝรั่งก็ตรงๆกันมาก แต่ฝรั่งเขามีคำอธิบายแยกออกไปดังข้าพเจ้าจะนำมากล่าวไว้พอควร ขันติที่เราแปลว่าอดทนนั้นฝรั่งเขาแปลออกเป็นสามคำคือ patient แปลว่าใจเย็น คำว่าใจเย็นหมายความเพียงไร เราเข้าใจกันอยู่ แต่ขออย่าเอาไปปนกับเรื่องทองไม่รู้ร้อน ซึ่งเป็นความไม่ดี forbearance แปลว่าความยั้งใจไม่ให้เอ็นเอียงหรือตื่นเต้น และ endurance คือคำว่าอดทนที่เราแปลไว้นั่นเอง ซึ่งแปลว่าความเสงี่ยมนั้นฝรั่งเขาแปลว่าความอ่อนโยน ส่วนความเสงี่ยมนั้นไปตรงกับคำฝรั่งว่า modesty ซึ่งตรงกับภาษาบาลีว่ามันตัญญุตา หาใช่โสรจะไม่ ความเสงี่ยมกับความอ่อนโยนถึงแม้จะคล้ายๆกันก็ไม่เหมือนกันทีเดียว ความเสงี่ยมค่อนไปทางอุเบกขา แต่ความอ่อนโยนอยู่ในจำพวกเมตตากรุณาและมุทิตา แต่ถ้าจะถือว่าธรรมหมวดนี้เป็นธรรมที่ทำให้คนงาม จะเสงี่ยมหรืออ่อนโยนก็งามเหมือนกันแล้ว ก็พอไปได้ สี่ บุพการี กตัญญูกตเวที ในข้อนี้ข้าพเจ้าไม่ต้องอธิบายอะไร แต่ขอชี้ให้ดูอย่างหนึ่งถึงการเรียงลำดับธรรมหมวดนี้ เป็นข้อที่จำแนกประเภทบุคคลที่หาได้ยาก ได้เรียงบุพการี ผู้ทำอุปการะก่อนไว้ข้างหน้า และเรียงกตัญญูกตเวที ผู้ที่รู้คุณและตอบแทนไว้หลัง ที่เรียงดังนี้ เพราะเหตุว่าบุพการีหาได้ง่ายกว่ากตัญญูกตเวที คือผู้ที่ทำอุปการะแก่ผู้อื่นนั้น ถึงมีน้อยก็พอจะหาได้ แต่ผู้ที่จะรู้คุณและทำตอบแทนคุณนั้น หาได้ยากนักยากหนา การเรียงลำดับธรรมทั้งสองข้อนี้ จึงเรียงลำดับความยากให้สมชื่อหมวดที่วางเป็นหัวข้อเข้าไว้ ไม่ถือเอาลำดับความสูงต่ำของบุคคลเป็นประมาณ ในวันหน้า ข้าพเจ้าจะบรรยายถึงติกะ คือธรรมะหมวดละสามข้อต่อไป